มีเงินเท่าไหร่เอามาให้หมด มีอยู่ยี่สิบบาทแค่นี้เองเหรอวะ
ฮัลโหลครับ ตำรวจครับ มียิงคนไทยคนหนึ่งครับ ครับที่บ้านที่ไหนครับ
ขณะนี้คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ อย่าขัดขืน เจ้าหน้าที่มีอาวุธปืน อย่าขัดขืนมอบตัวซะโดยดี
เรียกอะไรจะมาพ่อตัว